ต่อกันที่คำศัพท์บนเรืออีก มีคำนี้ที่ใช้ไม่เหมือนกันกับบนฝั่งหรือตามโรงแรม deck D E C K ดูนะ deck ก็คือชั้น หรือถ้าตามโรงแรมเราก็จะเรียกว่า floor floor ก็คือชั้น แต่ทีนี้การใช้ก็จะต่างกันนิดหนึ่ง อย่างสมมุติว่า floor บนฝั่งตามโรงแรม เราจะเรียกว่า fifth floor seventh floor อะไรประมาณนี้ แต่บนเรือจะเรียกว่า deck 5 deck 7 คือจะใช้ deck ก่อนแล้วก็หมายเลข แต่บนโรงแรมจะใช้หมายเลขก่อนแล้วค่อย floor ไม่งงนะดูเปรียบเทียบ deck 5 fifth floor นี่นะคือการใช้ ทีนี้ไอ้ deck คำนี้ก็จะใช้อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสิ่งที่มันกำลังพูดถึงเป็นชื่อไม่ใช่ตัวเลข อย่างถ้าจะบอกว่าไปชั้น 10 ก็จะบอกว่า deck 10 แต่บังเอิญว่าชั้น 10มันมีชื่อด้วย เช่นมันมีชื่อว่า Baja แทนที่จะบอกว่า deck Baja มันจะเปลี่ยนการใช้ขึ้นมาทันทีเลยว่า Baja deck งงไหม <coughs> คือถ้าใช้พูดใช้สื่อในหมายเลข ก็จะบอกว่า deck 10 แต่ถ้าพูดถึงชื่อของ deck นั้นก็จะต้องเอาชื่อของนั้นออกมาก่อน เช่น Baja deck Aloha deck งงไหม ทั้งที่ deck คำเดียวกัน ถ้าใช้กับตัวเลข มันจะเอาตัวเลขมาอยู่ข้างหลัง ถ้าใช้กับชื่อ deck นั้น มันจะเอาชื่อมาอยู่ข้างหน้า อย่าสับสนนะ เดี๋ยวก็เข้าใจ แต่คำว่า deck อ่านว่า deck ไม่ใช่เด็กนะ deck ครับผม อีกคำศัพท์หนึ่งซึ่งไม่รู้ไม่ได้ เพราะขึ้นไปปุ๊บเนี่ยจะต้องเจอทันทีภายใน 1-2 อาทิตย์แรก เขาจะเรียกว่า crew drill ซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เลย drill อีกแล้ว drill อีกแล้ว แต่คำว่า drill เนี่ยมันเป็น safety training อย่างหนึ่งที่กฎหมายเขากำหนดว่าจะต้องมีทุกๆ 2 อาทิตย์ ซึ่งเรือทุกลำทุกบริษัทต้องปฏิบัติตาม ยกเว้นว่ากรณีฉุกเฉินจริงๆ ไม่สามารถเข้าฝั่งได้ เรืออยู่กลางทะเลติดต่อกันมาหลายวัน ซึ่งมันก็มีเหตุพอสมควรว่าไม่สามารถฝึกได้ อย่างน้อยๆ กัปตันหรือ Safety Officer ก็จะต้องทำ partial drill โดยการฝึกแค่ความปลอดภัยของบางแผนกแค่นั้น คืออย่างน้อยต้องมี record แต่ว่าพอเรือถึงฝั่งเมื่อไหร่ก็ช่าง คุณต้องทำ full crew drill ทันที นี่คือกฎหมายกำหนด Drill ต่างจาก training ยังไง เดี๋ยวบทต่อไปจะมาคุยให้ฟัง ไม่เหมือนกันนะ คล้ายกันมาก drill กับ training คล้ายกันมากแต่ไม่เหมือนกัน Drill อ่านออกเสียงดีๆนะ คนไทยหลายคนบอกว่า ดิว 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 อันนั้นความหมายมันเพี้ยนไป แล้วเขาจะไม่เข้าใจด้วยว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร ทั้งที่ใส่ life jacket แล้วล่ะ แต่บอกว่าไปดิว มันจะทำให้การฟังการสื่อสารของเราเพี้ยนไป จนเหมือนกับว่าเราสื่อสารไม่รู้เรื่องไปเลยนะคำศัพท์นี้ง่ายมาก แต่ต้องฝึกอ่านออกเสียงครับ Bridge หรือที่หลายๆคนเรียกกันจนคุ้นปากว่า the bridge Bridge คำนี้ถ้าแปลตรงๆก็คือสะพาน แต่จริงๆแล้วบนเรือสำราญบนเรือทั่วไป the bridge ก็คือจะอยู่ประมาณแล้วแต่ขนาดความสูงของเรือนะ ชั้น 12 ชั้น 14 ชั้น 18 ชั้น 20 ก็แล้วแต่ความสูงของเรือ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะอยู่หัวเรือตำแหน่งสูงพอสมควร The bridge ก็คือจะเป็นสถานที่ที่ใช้ command ที่ใช้ควบคุมเรือ แล้วก็เป็นออฟฟิศของกัปตัน ออฟฟิศของ Safety Officer ออฟฟิศของพนักงานระดับสูงอยู่ตรงส่วนนั้น The bridge แปลให้เข้าใจง่ายๆก็คือหอบังคับการของเรือ น่าจะเหมาะที่สุด Bridge อ่านออกเสียงให้ถูกนะ ถ้าไปเป็นบิดมันก็แปลความหมายอีกอย่างหนึ่งนะ <laughs> อันนั้นก็ต้องพยายามอ่านออกเสียงให้ถูก ย้ำนะ ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว มันเขียนยังไง เราต้องอ่านออกเสียงให้ได้อย่างนั้น แค่นั้นเอง แล้วที่เหลือมันจะมาเอง Bridge.